ลองได้เบิ่ง
สบายดีเด้อจ้าผมเป็นพี่น้องมื้อนี้ก็มาพอกับสาว ลาวดอกหญ้าทักแขกอีกเทื่อหนึ่งเนาะ มื้อนี้ลันดาออกมาบ้านเด้อจ้าพี่น้องมาอยู่กับครอบครัวพี่น้องก็เลยว่า โอกาสดีมื้อนี้สุเพิ่นพักดำหน้าแน่ โจะน้ำ ก็เลยว่าได้หมูนมพากันปิ้นหมูนมจ้า ได้หมูสามตัวแต่มื้อนี้พากันปิ้งสองตัวแล้วก็ไปให้อันพี่น้องได้ ตัวหนึ่ง นี่ก็ครอบครัวเฮาสร้างท่าเครื่องหอมกะท่าช็อตกะสิเป็นลานทรายเด้อพี่น้อง ไอเดียวสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนี่ยลูก
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
นี่เป็นหลานทรายลูกไอ้กกไอเดียวอามอดอันนั้นกะตี หลานทรายคือกันลูกไอ อันนั้นก็จะเป็นน้องทรายอันนี้บรรยากาศหลังบ้านเด้อจ้าเด้อ
มาถ้าเดี๋ยวได้กินกัน
นะบ่าวอ้นสบายดีพ่อแม่พี่น้องนะจ้า บ่ได้ อายเด้อเพิ่นอายพี่น้องไปเลยอันนี้มันเบนซ์ประจำบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยจังไดล่ะ ทุกยักปากมองได้แค่เบนซ์นี่แหละรถขี่ยังบ่มีสารดาก็ได้แต่รถเบนซ์นี่แหละอันนี้ก็น้องชายล่าอันนี้ฮะ สุภากรอันนี้ก็น้องชาย บ่าวตูนอันนี้บ่าวใต้
คนรอประจำเฮือน
เอ้ยเขารอบประจำบ้านนี่น้องชายอันนั้นเอื้อยไผ่
สิบแบงค์สิบแบงค์
นี่หลานสาวอันนะ นิต้า เอ้ มื้อนี้ครบหน้าครบตาเด้อพี่แม่พี่น้องระดาดีใจหลายอ่าเพราะว่าผ่านมาคือระดาเคยว่าพี่น้องพังเนาะก็บ่อยากมาถ่ายบ้านครอบครัวปานใดไอ้น้องเพิ่นก็อายแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็ยินดีแล้วก็พร้อมที่สิเข้ากล้องนำระดาระดาก็เลยได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ บรรยากาศของครอบครัวแต่ว่าแม่เพิ่นอยู่เทิงเฮือนเด้อเพิ่นบ่ได้ลงมาเฮาพากันซุ่มหลังบ้านพี่น้องเอ้ย อยู่หน้าบ้านมันผัดอันนองรถนองอย่างแดก ก็เลยว่าพากันมาซุ่มอยู่หลังบ้านนี่แหละบรรยากาศดีใกล้คอกงัวคอกควายใกล้ชิดกับธรรมชาติเป็นสิ่งที่ดีจ้ะ ไผ่บ่ท่านนอนกับมากิน หมูปิ้นกับสารดาเด้อจ้ะเด้อ ทางนี้ก็มีอันคั่วมี่คั่วอย่างไรพี่น้องสารดาซื้อกุ้งซื้ออย่างมาเฮ็ดว่าเซ็ดกุ้งใส่น้ำปลาเบ็ดแต่ว่ามันมีหลายเมนูโพดกันเลยว่าเอาไว้เฮ็ดมื้ออื่นซะ มีแต่สีปิ้งหมึกจ้ะนะสีปิ้งนวดปลาหมึกที่ระดาซื้อหั่นจ้ะ
เดียวเอาเดียวไปเอาไป
นี่
แม่เอาเรื่องไปอย่างเงี้ย
มาในกับบรรยากาศดีอบอุ่นนี่ยังบ่ครบเด้อจ้าพี่น้องค่ะนะยังมาบ่ครบกันเพราะว่าครอบครัวระดาเป็นครอบครัวใหญ่เนาะจ้ะเนาะมีอ้ายน้องนำกันเก้าคนระดาก็มีน้องห้าคนผู้ชายห้าคนผู้หญิงหนึ่งคนก็เป็นหกคนแล้วก็มีอ้ายอีกสองคนแต่ว่าส่วนหนึ่งเพิ่นก็ยังเพิ่นก็อยู่ไกลพุ่นเพิ่นบ่อยู่ไกลอันนี้ก็มีแต่พวกอยู่ไกลนี่ชุบเพิ่นพักเวียกพักงานครบหน้าครบตาปีนี้นะพี่น้องโควิดก็ซอยให้คนในครอบครัวได้อยู่ครบหน้าครบตากันเพราะว่าพักเวียก กันทั่วหน้า หมูกะสีเหลืองได้ได้พี่น้องเอ้ยสีสันกะแต่แซ่บแล้วเพราะว่าอยู่นี่เห็นเด้อสุดนี้แม่นของน้องทรายระดาเด้อจ้าพี่น้องเพิ่นว่าเฮาจะปิ้งหมูให้เนื้อมันแห้งในจักน้อยก่อนค่อยทาซอสนะถ้ามักซอสใส่พร้อมเลยโอเครสชาติมันก็จะเข้าเนื้อเข้าหนังเนาะจ้าแต่ว่ามันจะเฮ็ดหมูให้หมูเฮาไหม้ก่อนสุกแล้วก็หักสำคัญกับเป็นน้ำไผ่เนี่ยจ้าบ่แม่นเฉพาะแต่ว่าใส่ซอสดอก อันนี้เฮาก็จะค่อยๆปิ้งไปจังซี่เนาะจ้ะเนาะ บ้านระดาก็สิมีเตา แบบ ธรรมชาติรีเอ่อเอิ้นหยัง เอาใส่สังกะสีมันจะฮ้อนจะแห้มดีพี่น้องเอ้ย เฮาบ่มี อันน่ะเตาปิ้งเตาปิ้นเฉพาะเนาะเฮาก็ปิ้งแบบธรรมชาตินี่แหละ จังซี่คนทาซอสกะสีอันนี้ทาทางในนี่เด้ออ้าย เออ ก็ขอโทษนำที่ระดาบ่ได้ให้พี่นาพี่น้องเห็นซอสมาแล้วก็บุญบุญคันมาเฮือนก็ไปสิละพี่น้องเอ้ยแต่ซะแลระดาจึงว่า เห็นใจเข้าใจสาวอ้นเวลาที่ว่าทีมงานพากันขึ้นไปกินข้าวบ้านเพิ่นหั่นนะ แม่นวุ้น เฮ็ดนั้นเฮ็ดนี้เจ้าของบ้านต้องได้วุ้นเฮ็ด ระดามากับระดากะน้องนุ่งส่วนกับพากันคั่วหมูระดากะเบิ่งน้ำมันเฮ็ดซอสหยังแล้วใบไทยพี่น้องเบิ่งซ้ำจ้าเอาไว้เทื่อหน้าเนาะ ตอนนี้ก็เพิ่นอันน้องไผ่อันนี้ก็
สบายดี
เพิ่นค้ามือพี่น้องกำลังพากันอันนั้น
ข้ามือ สบายดี
พากันอัน
ข้ามือ
เพิ่นเสียบปลาหมึกสีปิ้งพี่น้องเอ้ย
ปิ้งแบบโตแล้วก็แบบซอยนำ
อ่า ไป <laughs> เดี๋ยวยังหลานสาวยังน้องไผ่ส่วนหนึ่งบ่ทันได้เข้ามาพี่น้องเอ้ยพาเข้าบักใหญ่ละมือแรงเนี่ยค่ะ กินหลายคู่หลายคนผัดกินอย่างกระแซบ
ชนะก็ไปแล้วก็บอกเดียวนี่ปีหนึ่ง เดียวนะ เดียว
ละ
เดียว ผู้ช่วยสองคนนะครับ
สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
นะ <laughs> หลานสาว
ได้แนวอ่านมาเต็มเต็ม
หลานสาวผีเพศ มีผีเพศพี่น้องผาเพศ
ไอ้แค่
ทั้งสูงทั้งใหญ่
แผดหนึ่งยังอยู่ใส่
อีกผู้หนึ่งยักจังไหนเฮ็ดกินอยู่เทิงผู้ มีผาเพศสุพรรณเป็นอันนั้นนะพี่น้อง สุพรรณเป็นอัน กีฬานักกีฬาแล่น
ลานเล่นลาน
กีฬาแล่นลานนะ
จักแมท
ได้รางวัลอยู่แล้วจ้าหลานสาวเก่ง
เฮ้ยร้อยเมตร
อีเอ้ยเอียได้จักแมท
อีลาร้อยเมตรเอียได้เท่าไหร่
เรือ พันห้า
พันห้าร้อยแมท
พันห้าได้ได้ที่เท่าไหร่ละ
ได้ที่ที่หนึ่งบัตรที่สอง
ที่หนึ่งเคยได้
ที่หนึ่งที่หนึ่งเคยได้
ที่หนึ่งของเมืองบ่
ของแขวงของเมือง
สบายดี
เดยืนเฮียงกันนุลับผีแพทย์พาแพทย์ <laughs> เดพี่น้อง
โอ้ยผมกูสบายดีไหม
พอเห็นเห็นธงกีด
สบายดีสบายดีไหมแล้วสบายดีไหม
สบายดีพ่อแม่พี่
สบายดี
แน่
น้อง
แน่ นักกีฬาพี่น้องเดี๋ยวพวกนี้ได้อันเสื้อสีฟ้านี่นะเบอร์แปดนี่เพิ่นเป็นอันนาเพิ่นเล่นลานได้เหรียญได้เหรียญทองบ่หรือเหรียญคำ
เหรียญคำเหรียญทองนั่นแหละ
ได้เหรียญคำ เออเหรียญทองภาษาไทยเหรียญภาษาลาวได้เหรียญคำสองเหรียญพี่น้องเพิ่นก็นักกีฬาเล่นลานระดับแขวงเด้เก่งได้หลานสาวระดานะแล้วก็เอื้อยเพิ่นผู้อยู่กับระดาอยู่เวียงหั่นล่ะจ้ะ คือสุตะวันหาแม่น้องของผู้นั้น
กีฬาเล่นล่างของเรียนมอโซดงแสน
นี่แหละครอบครัว อืมฮึ แต่นักกีฬาอยู่ลาวก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยได้เหรียญคำกะ
ประมาณเห็ดนั่นแหละ
เออได้เหรียญกะเหรียญอะไรพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดนะบัดบ่ล้ำบ่รวยได้ล่ะ เออน้อง ปิ้งหมูก็มาฮอดนี่แล้วเด้อจ้าเด้อ ใกล้ละถ้ากันเมื่อตะล่มกันก็เริ่มจากสีใหม่ๆหน่อยหนึงเนาะแล้วก็ปิ้งปลาหมึกแน่จ้ะ วันนี้สุขูสุคน มา พร้อมเพียงเฮียงหน้าแล้วพี่น้องเอ้ย กินอะไรก็อร่อยจ้า
ได้กับ
กินกิน
แต่เล็บเจ้า
อ่ะอ่าโออิชิเพิ่นว่า
เด้อสเลเดอร์
หมูสองตัว
มันมาใส่เคียงนี่ก็ได้เรื่อง น้องอย่าให้น้อง
อ่าทางนี้ก็จะหกกันพี่น้อง มาน้อยก็ได้พูดนะแอะแอะแอะ มาน้อยก็ได้ <laughs> ตัวนี้เป็นตาหน้าฮักเป็นอย่างพี่น้องนี่นะ นะตัวนี้นะจะตีเป็นอย่างนี้นะ
นั่นละมาจากโยก
อื
จากโยกมาใหญ่มาใหญ่หายอยู่เลย
ม อืม มาน้อยก็มาซุ่มนำพี่น้องเอ้ย โอ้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  ก็ได้ให้เห็นดอกว่ามีโอจิจัง
ผมประเดี๋ยวขาดครึ่ง
ปิ้งนวดปลาหมึกจ้ะ ผู้เปิ้งผู้ปิ้งก็ได้
โอ้ยบัวรออยู่แล้ว
<laughs> ปะนะ
โอ้
พี่น้องไง
เบิ่งเพิ่นหลานเพิ่นละนั้นแต่
ผู้ปิ้ง ผู้ปิ้งก็ได้
กูเพียง
หมตีบุญนาลงมาตั้งก็ได้ตัวหนึ่งละสองคน
อ่าพี่น้อง ผู้พักผัดหนีผู้พิกปิ้งปิ้งหมูนี่หมูก็ยังสีไม่ไหม้แน่นึง บังเด้อผู้ดีแซ่บ
พอดีแหล้วข้างในพุ่น
เออ ด้านในด้วยจ้ะ อุ๊บซ่ะ หอมเลยเอาถาดมากครับให้ถาดทันละมาใส่ตัวหมูตัวบนผักนี่เออ
ยืนก็ถึงทางแล้วเขายืน
เบิดแล้วโอ้โหแล้ว
นี่
กับตรงคุย
จังสีจ้ะ
เบิดแล้วโมโหแล้ว
โอ้ปะซอยเออเอาแล้วคือปะซอยแล้วจะเย็นกินเองเบียร์นะ
มันเป็น
โอ้เขาตามมาล่มแล้วนะ
ดี
อีง้ออีน้อยๆเหยียบไฟดิ
เอานะไม่เคยเข้า
เออ เอาเลยครบหน้าครบตา เด็กพี่น้องอันนี้ก็ท่านแม่ของระดานี่แหละ สบายดีพี่น้องแน่แม่ท่ามอมเอ้ย
สบายดีกล้องนะแม่ สบายดีพี่น้องทั้งหลาย
พูดา
หากอาบน้ำมาแล้ว
โอ้ละ ฮะ
เดี๋ยวนี้
สบายดีเด้อพี่น้อง อันนี้สิซีมซะก่อน
สี <laughs> สีซีมข้าวเหนียว สีซิมซะก่อนเพิ่นว่า ล่าเอ้ยโซ่หุ่นล่ะเราไม่พุ่ง
น้องชายล่านั่นบ่
ชิมชิมพี่น้องชิม
ยังคืนคืนหน่อยนึง
น้องล่าหางใหญ่กว่าหมู่พี่น้องเลยล่าสุดท้องแล้วนะคะ
ผู้ที่เก้าล่ะนะ
ที่เก้า จักปีก็ละสิบหกบ่ สิบเจ็ดแล้วบ่ หาแค่ได้ได้มีพุงนะ
เอาละอ้าย
อ่ะอ่ะ
ก็
อ่ะพี่น้องเลย ปิ้งปลาหมึกเฮาก็ปิ้งทิ่มไว้แล้วเราบ่พากันมาพริกเดี๋ยวกับไหม้แล้วนี่เบิ่งสารดาปิ้ง
ยูคนยูฟ้าลงมาให้แน่
เออ มากระพัก อ่า อ้าวพี่น้องเอ้ยมาฮอนนี่สารดากะ สิพาพ่อพี่พาน้องเบิ่งสำนี้ก่อนนะ เพราะว่า เวลามันก็ยังยาวไกลอยู่จ้ะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนอันนี้ก็แม่นพักข้าวแรงนะจ้าอันนี้แม่นครอบครัวระดาเด้อจ้าเด้อ
อ่าสบายดี ข้าวแรงน้ำกันเด้อ ปิ้งหมู
เด้
นิตาสบายดีนะนิตา
มามา
มีแต่
ไผนอนดึกมากินข้าวน้ำกัน
น้องนุ่งลูกหลานเมื่อละนี่แต่นี่
เด้
ก็คือว่าตระกูลใบลวงลาดอ่ะนะ
ฮะ
โอ้หอต้นปทุมนะ
ต้นปลาทู
แม่นอายกกพี่น้อง
เทพผายมาจากนั่นแหละกินข้าวนะกาแฟนั่นแหละคันพี่น้องอยู่ทางไกลทางไกลก็คันว่า
อืม
คนเขตบ้านเฮาเองก็สิฮู้คำว่านาคำเพวเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น <laughs> นะคำพักเพลพี่น้องเอ้ย
อันนี้แหละพ่อแม่แพ้ลูกมา
นี่แหละ
ลูกหลานพี่น้องเดียวน้ำเดียวกันเบิดเนาะ
พ่อแม่ อันพ่อระดาหันเสียเลยเด้อจ้าเด้ออันนี้มันอายกกอายกกกับซ้ำพ่อหั่นแหละนั่งเฮียงกัดกับเพิ่นกับเป็นภรรยาทางหลังยับเนี่ยได้อายเอ้ยจะได้เขาจิว่าเอ้าอันนั้นคือ
ข้าว
<laughs> ทางหลังเอ้ยไผค่อยลี
เออยาว
อันนั้นมันสีภรรยาเพิ่นเอ้ยไผพี่น้องเอ้ยอยู่นี่อันนี้ก็น้องชายน้องชายน้องชายน้องไผน้องไผอันนี้ก็น้องชายหลานอันนี้แม่ระดาเด้อจ้า สบายดีสุขุสุคน
สบายดี กินข้าวเด้อกินข้าวน้ำเดียวเด้อ
ได้หมด นี่รถไถน้องแบ้บ่
เออ น้องเบ้ <laughs> อยู่ครบหน้าครบตากินข้าวแรงแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยระดาก็ดีใจมันนี้สุขุสุเพิ่นเพิ่นก็เข้ากองนำ เด้มีน้องอันนั้นก็น้อง ระดาหาน้องหลาย สะพอบ่ให้เท่าก็เฮ็ดจังใดละน้องใหญ่เบิดเลยจ้า
น้องไงมันน้องอ้อม
น้องจนใหญ่ท่วมหมดแล้ว
นี่นะจุยไปจับโทรศัพท์มานั่น
นี่แหละจึงอยากให้อันลูกชายระดาลงมาแหละอยากให้เพิ่น เบิ่งแล้วก็เฮียนฮู้การใช้ชีวิตของคนบ้านนอกบ้านนาพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ค่าเฮียนแน่ระดามือระดาที่ลงมาหันเพิ่นก็ไปเที่ยวกับพ่อเพิ่นบ่ทันกลับมาแล้วก็เลยว่าบ่ได้เอาลงมานำเลยอยากให้เพิ่น มาเฮียนฮู้วิถีชีวิต คนบ้านนอกบ้านนาหั่นนะชาวไร่ชาวนาพี่น้องกินอยู่จังใดหั่นนะ
ตั้งกล้องทั้งหลายกว่าสัน
อยากให้เพิ่นมาแต่ก็บ่ได้มาซ้ำสุดนี้ค่ะ
เพื่ออยากจะฮะ
โอ้
น่าสุดจะมาสอบปลาหมึก
ทางนั้นก็ได้แผนกปิ้งก็ได้ <laughs> หมูไหม้วันนี้เนาะ เฮ็ดแล้วพากันเมื่อแต่ร่วมกันหมูหมูสองตัวหั่นแหละ ปิ้นหมูนมสองตัวละจ้ะ กับอันนั้น กับอันนา ปิ้งนวดปลาหมึกที่ระดาซื้อมาแต่ตลาดเขาบ่ได้รีวิวให้พี่น้องเบิ่งซ้ำเถอะซ้ำจ้ะ ซื้อปลาหมึกสามกิโลแล้วก็สองกิโลปลาย กับซื้อกุ้งหันกุ้งมื้อนี้บ่ได้กินซ้ำซื้อกุ้งมาสามกิโลว่าสิเม็ดกุ้งแช่น้ำปลาแต่ว่ามันมีหลายอันกินแล้วก็เลยว่าเอาไว้กินมื้ออื่นซะเนาะพี่น้องเนาะ คันกินเบิดมื้อเดียวก็เดี๋ยวมื้ออื่นบ่มีกินเด้คันว่ายามมีกินแล้วกินจนนั้น <laughs> ตาตี้มันบ่มีตี้ตาเบิ่งเขากินก็บ่อยากไหวเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แหละครอบครัวละดา อันนี้ก็รถเบนซ์ประจำเฮือนหั่นแหละจ้ะมีสองคันผู้ใดเบนซ์น่ะ เฮ็ดจังใดล่ะ บ้านนอกเนาะก็ต้องมีพี่น้องเอ้ย